สวัสดีจ้า มื้อนี้พ้อกับตามี่คือเก่าค่ะ มื้อนี้ค่ะ คืออยากเกาเหลาตำปู เอาบ่แม่น เกาเหลาปูดองค่ะ เนี่ย ปูไข่เยิ้ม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 บักใหญ่เลย มามาแบบไข่เต็มโปเลยจ้า อื้อ น้ำลายแตก แนวมักมื้อนี้ สดสดนี่ แกล้มกับของตามี่คือเก่า ก็อู้อู้ เบิ่งแหน่ล่ะ เบิ่งซีรีส์เกาหลีหลายก็ไปเอฟมานำเขาเบิ่งนี่ แนวกระปุกแนวซดนี่แหม <laughs> เวลาเอามาเข้ากับปากของบ่ค่อยงัดเข้าปานใดนะคะ มาแซ่บๆนำกันมา ขออนุญาตซดน้ำก่อนเด้อ เอาเนี่ยซดโลด หืม สุดยอด ดับคาวก่อนจักหน่อยค่ะ เพราะว่าของมันสด พู้น การเบิ่งซีรีส์เกาหลีมันก็สิมีแบบอะไรที่มันมีฟองหน่อยหน่อยนะ เวลาเบิ่งซีรีส์เกาหลีมันก็สิแบบจวดซดว่าซั้น เว้าน้ำลายแตก <laughs> มา หืม หืม ปูแซ่บแรง แบบหวาน เนื้อแบบหวานมาก แมงไหม้หลายหลาย ภาวนาขออย่างเดียวอยู่ไผอยู่มัน อย่าสู่มาเข้าตาผู้ข้าละกันเด้อ ซดตรงนี้ก่อน <laughs> กะปู กะปูบ่พอ เอาราดน้ำลงไปค่ะ ราดน้ำลงไปเลยฉ่ำๆ อุ้ย อึ๊บ ป๊าด พี่น้อง ตั้มคิดว่ามัน อัน อันนี้มันบ่ค่อยเข้ากันแล้วล่ะเนาะ บ่เป็นหยังตั้มสิใช้มือเซาะเอา มา ซด <laughs> หือ หืม ฉ่ำแรง ซดน้ำ โอ้ย มันแรงค่ะ อืม มันมากๆ อืม ยังมีข้าวสวย อืม อืม สุดยอด แกงกับแอปเปิล อืม เคยไปกินบ่ค่ะ เคยเห็นไหม เคยเห็นแบบ เขากินอะ พวกปูแบบนั้นบ่ค่อยแบบ มือมันต้องเปื้อนอยู่แล้ว ปกติใส่ถุงมือ อืม มีคนขอมาพอดีว่า ตำ ตำปูไข่ดองหน่อย ก็เลยจัดให้เลย ไผบุขอ สงสัยปากท้องเจ้าของขอ <laughs> อืม แบบ จัดไป สองอันเลยค่ะ ไข่ล้นๆ ไข่แน่นๆ อืม จุ่มน้ำ ยัดไปสองอันเลย อืม อร่อย ฟินเฟอร์ อืม อืม มันต้องใส่ถุงมือดีพี่น้องค่ะ อืม หมดแล้ว อืม เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดสะใจ จัดมาสองกิโลด้วยค่ะเนี่ย ตำปูไข่ดอง เกาเหลาปูไข่ดอง ไข่แดงๆฉ่ำๆ อืม บิ๊กแล้วบ่กินเด้อ ปูดิบแล้วบ่กิน แต่เอาไปนึ่งแล้วกินแล้วกินอยู่ เนี่ยสิจ่งโผแบบนี้ไว้แม่นบ่ค่ะ นั่นก็สิเอาใส่ ใส่นม ใส่นมสด เอ้ย นมสดนั่นแหละ สิไปนึ่งให้เลา ถ้าเลากินนะ ถ้าบ่นึ่งก็น่าจะผัดผงกะหรี่ ผมผัดผงกะหรี่ก็แซ่บ ช่วงนี้ติดซีรีส์เกาหลีค่ะ อืม สุดยอด อืม เออ มันแก่ เอาออกก่อน มันหยำยาก มันกินได้อยู่แต่ว่าแบบ ตามอยากกินแบบได้ความหวานของมันคักคัก ถ้าข้างในมันสิแบบมันหวาน อืม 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 หวาน หอมแขกหวานแรง ถ้าปูก็จัดระเบียบดีดีดอก พอไปตำมันก็แบบระเกะระกะนะคะ อืม อืม ฟิน บางเที่ย คนเราเนาะ มีเรื่องทุกข์ใจหยังหลายหลายอย่าง แต่ว่าพอได้กินแนวแซ่บมันก็เซาเดะพี่น้อง ประมาณนี้ เวลาตั้มเครียดเครียดหรือว่าแบบ บางเที่ยแบบ โอ๊ย เมื่อยแท้ มื้อนี้คือร้อนแดดแท้ นั่นนู่นนี่แท้ เราบางเที่ยคนเราเนาะ บ่แม่นว่าคนเรามันก็ต้องมีทั้งพลังบวกแล้วก็พลังลบ แต่สิเราสิรับแต่พลังบวกอย่างเดียวหรือคิดบวกอย่างเดียวจั่งซี้ มัน มันบ่บาลานซ์นะ คนเราก็สิมีคิดบวกแหน่ คิดลบแหน่นั่นล่ะ ตามประสาคนเราอะ อืม อืม <laughs> สองกิโลเลยนี่ ตัวบักใหญ่ แต่ว่า ตัดหนังแล้วก็เหลือส่ำนี้แหละ ปูเนาะ อืม ผักฟิลเล่ มักกินผักค่ะ ผักซุอย่างเลยแต่มักกินเบิด ยกเว้น ผัก เอ่อ ผักคาวทอง คาวทอง กินบ่ได้
แม่ค่ะ
ค่ะ อืม โอเค <laughs> ว่าไงคะ สวัสดีมา มาสวัสดี
แม่ค่ะ
ค่ะ สวัสดี อาเจ้ อืม โอ้ย
แม่ค่ะเมื่อกี้หนูเอาเอาเหรียญไปใส่ในตู้ปลาค่ะ
ค่ะ อืม ป๊าป๊าว่าไงอ่ะ
ป้าบอกว่าไม่เป็นไรป้าจะใช้เอาเอานิ้วออกค่ะ
โอเค ลูกจ๋า แมลงมันเยอะมากเลย นะ
เยอะมากเลยเหรอคะ
ใช่เดี๋ยวมันจะเข้าตาหนู หนูเข้าบ้านก่อนนะลูกนะ โอเคไหม
ค่ะ
จ้า แป้งใกล้เสร็จแล้วนะ
เอ้าแล้วใครเอาหลอดมาทิ้งเนี่ย
หืม เอาเก็บเก็บเข้าบ้านเลยค่ะ ไป
ค่ะ นี่แล้วก็แม่จริงเลย ใครเอาหลอดมาทิ้งตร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 งหน้าบ้านดิ
หืม ปิดประตูด้วยนะคะ ปิดประตูด้วย
ค่ะ
ค่ะ ลูกสาว บ่อยากให้เพิ่นย่างมาหยังว่าแมงไหม้มันหลาย ย้านมันเข้าตาเข้าหูอีก <laughs> ยากอีก เด็กน้อยเนาะ โอ้ เบิ่งแหน่ไข่เยิ้มเยิ้ม หืม <laughs> เป็นเด้ โอ้ มันคักแท้เนาะบัด อืม เว้าถึงผักคาวทอง ข้าวทองหรือข้าวตอง โอ้ ข้าวตองกินบ่ได้เลย ที่ว่ากินกับ อั่น พวกเลือดแปลงนะคะ กินไม่ได้เลย อืม ไข่เยิ้มๆนะ ทุกคน เป็นตาแซ่บแฮง <laughs> ว่าซั้น อืม เยิ้มจังเลย เยิ้มฮอดหน้าครับผม เฮ็ดได้ไง ถ้ามันกินไปกินมาแล้ววีเนียหักนะ วีเนียแตกนะ <laughs> บ่มีดอก หมด มันตกใจเบิด โอ้ ชื่นใจสะใจแรง ทุกคนที่ ทุกคนมีเรื่องเครียดกันทุกคนนั่นแหละค่ะ ไม่ว่าจะเครียดเรื่องนั้นเรื่องนี้เนาะ แต่ว่าบ่เป็นหยัง ลองกินแนวแซ่บแซ่บซะก่อน เซาแน่นอนค่ะ อืม <laughs> แนวแซ่บมันสิเยียวยาทุกอย่างให้เราค่ะ อะฮะ โอเค <laughs> เป๊กเป๊กเป๊ก อืม อืม โอ๊ย ไปแล้วพี่น้อง เบิดล่ะ อันนี้สิจ่งไว้ให้ ให้หลานสองตอน แต่ก็เพิ่นมักกินแบบนี้เนาะ หลาน หลานน้อย บ่น้อยดอกก็ประมาณ ป. หก ม. หนึ่งล่ะค่ะ หอยมักเฮาดีดี ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ตั้มก็ฝากกดไลก์กดแชร์ให้ตั้มนำเด้อค่ะพี่น้องคะ <laughs> เอาใหม่ หนึ่งสองสาม กราบขอโทษขออภัยถ้าตั้มกินมูมามกินบ่สุภาพเด้อค่ะพี่น้องคะ เว้าหลายแต่ก็เว้าหลายจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีจ้า